ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการ At Home นะครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับต้นไม้นะครับต้นไม้มงคลมาฝากว่าแบบจะปลูกต้นไม้อะไรยังไงภายในบ้านนะครับให้เป็นสิริมงคลและก็
ค่ะ
อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ วันนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราอาจารย์ไก่ใช่ไหม
อุ๊ย เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นมงคลนี่ต้องมาถามเราใช่ไหม
อืม
อ่าเป็น
คือเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ ถ้าจะพูดถึงมีบ้านแล้วเราต้องการปลูกต้นไม้แน่นอนต้นแรกมะยม
อืม
อืม
โอ้
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะพูดถึงเรื่องพวกนี้เนี่ยคือจริงๆแล้ว
ค่ะ
มันหลักความเชื่อไม่ได้มีอะไรมากเลยนะ
อืม
ก็คือชื่อมันไปพ้องกับคำ
อืม
ใช่ไหมเหมือนเอ่อสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะทำบ้านหรือทำวังอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
เขาแบบว่า เอ่ออยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
เออ
เขาจะไปเอาคนที่ชื่ออยู่ชื่อเย็นเป็นแล้วก็สุขเนี่ยเอาไปใส่ไว้ใน
ชื่อเป็นสุข ในเอ่อ
เสาต่อ
หลุม
อันนี้คือการทำเสาหลักเมือง
หม้อ
เสา
เสาหลักเมือง
ใช่ไหมเสา
เสาหลักเมืองใช่ครับ
อืม
หลักเมือง อะฮะ
เพื่อจะให้แบบว่าบ้านเบนบ้านบ้านบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะ
แล้วก็เอาต้น
ใช่ไหม
อืม
ตะเคียนตอกลงไปให้แบบตายคาหลุมโอ้โห
เราต้องเป็น คือต้องเป็นคนที่เสียสละมากเลยนะ
โหดอะ
อืม
ที่จะต้องยืน
อาจจะไม่ได้ยอมเสีย
อาจจะไม่ได้เสีย
เฝ้า
สละก็ได้โดนจับไป
สละเออโดนจับไปดันไปชื่อนี้
<laughs> เออ
โชค
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่าในส่วนของ
ร้ายที่ตั้งชื่อนี้อะไรเงี้ย
อืม
ต้นไม้ก็คงไม่โหดขนาดนั้นเนาะ เ
อื
อืม
ม
พราะว่าชื่อของต้นไม้เนี่ย เอ่อการที่มีชื่อดีๆอา
ก่อนจะไปถึงชื่อมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะอะไรเหรอ?
เรื่องตำแหน่งการปลูกต้นไม้
อืม ๆใช่ๆ
เดี๋ยวก่อนมีอีกชื่อหนึ่ง
อะไรอะ
ที่ตอนนี้ทุกคนตามหา
สันติสุขเออ
อุ้ย
รู้เลยอะ <laughs> ก็ตามเฟซ
<laughs> เออใช่ไหมสันติสุข
อ่ะอ่ะ
กันน่ะเพราะว่าแหมสภาวะบ้านเมืองแบบนี้เราก็ต้องการสันติสุข
เอออ๋อ อ่า ทุกคนตามหาสันติสุขนะ
อ่าครับ
ใช่แล้วคนที่หาสันติสุขเจอคือคนนี้
เออ เออ <laughs> เพื่อนกัน
เพราะเขาเป็นเพื่อนกัน
เออ
อ่า
เออและในท้ายที่สุดสันติสุขก็ปรากฏ
ก็ปรากฏเออ
เออ นะคะอา
โอเคจบรายการ
อืมเอามาถึงเรื่องต้น
เอาสิไม่
เอาเหรอ
มะยมอ่ะต้นมะยม
เราเข้าเข้ามันมันเข้าเรื่องชื่อไง
อ่ะ
โอเคโอเค
เข้าเรื่องชื่อ
ชื่อดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
เข้าเรื่องชื่อ
เออ
นะคะ
มาถึงต้นไม้ซึ่งคนนิยมปลูกก็คืออย่างเช่นต้นแรกคือต้นมะยม
โอเค
มะยม เราว่ามะยมเนี่ยคือเพราะว่าชื่อเราต้องการที่จะมาปลูกแล้วเนี่ยต้องการเป็นที่รักใคร่
อืม
เป็นที่ชื่นชมนิยมของคนโดยทั่วไป
ครับ
อะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยนะคะ หรือว่ามันเป็นความนิยมมันคือหมายถึงเสน่ห์
ครับ
อืม
ถ้าเขาบอกว่าถ้าคนเรามีเสน่ห์เนี่ยจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด
อืม
อีกอย่างหนึ่งต้นมะยมเนี่ยที่ชอบเนี่ยนะคะ
ครับ
อืม
ก็เพราะว่ามีลูกด้วย
กินได้เปรี้ยว
ใช่ กินได้ด้วย เปรี้ยวด้วย เอามาตำ ตำมะยมนี่ อื้อฮือ อร่อยมาก
ๆเปรี้ยว
อือ
ท่านผู้ชม
ปากเลยเนาะ
หือ
น้ำลายสอ
ขา เออนะ
ตำใส่
แต่ทีนี้เขามี
อืม
ยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะว่าถ้าจะปลูกต้นมะยมให้ปลูกทิศตะวันตก
อืม
เพราะจะช่วยป้องกันจากภูตผีปีศาจได้
อืม
อ๋อที่ตะวันตก
ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
เห็นไหมมี
มีป่ะมีต้นอื่นไหม
มีมีมีต้นขนุน
ต้นอะไร อ๋อ
อ๋อขนุนก็
อ่า
ขนุน
ชอบ
ขนุนชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับต้นขนุนนะครับ
อืม ๆ
อืม
อ่าความหมายดีๆของชื่อต้นไม้ต้นนี้ก็คือจะคอยสนับสนุนค้ำจุนนะครับให้แบบเอ่อ
อืม
เป็นเขาเรียกอะ
ทำมาค้าขึ้นอะไรอย่างงี้ไหม
อาประมาณนั้นเป็นเป็นต้นไม้สำหรับค้ำจุนบ้านนะครับให้
เป็น
ค่ะ
อืม
ให้ไม่
อ๋อไม่น่าล่ะแถวแถวในเกาะรัตนโกสินทร์ก็จะมีพวกผีขนุน
อืม <chuckles> ไม่เกี่ยวอะอันนั้นไม่เกี่ยว
เกี่ยวไหม ผีขนุนนี่เป็นอะไรอ่ะเคยได้ยินบ้าง
ก็ยืนค้ำต้นไม้ไว้ไม่ให้ล้ม
<laughs> ก็เคยได้ยินเคยได้ยินนะแต่
เออก็คือเขามาหาเงินแถวช่วงกลางคืนเนี่ย
แต่ต้น ต้นขนุนนี่คนนิยมปลูกกันมาก
อ๋อเหรอ
อืม
นะอาจารย์ เราเคยไปที่จังหวัดตรังไปที่บ้านของคุณชวนหลีกภัยอะค่ะอดีตนายกรัฐมนตรี
อืม อือฮึ อือฮึ ไปทำไมอ่ะ
ก็ไปเที่ยว เขาเปิดก็เปิดให้ไปเที่ยวได้สำหรับไปไม่นั่น
เหรออ๋ออ๋อไม่ได้ไปสัมพงสัมภาษณ์อะไรไม่เกี่ยว
แล้วปรากฏว่าสิ่งที่โดดเด่นมากส่วนหนึ่งของบ้านของของท่านอดีตนายกก็คือต้นขนุน
อืมอืม อือฮึ
ครับ
เพราะว่าแบบลูกแบบใหญ่เบ้อเร่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่ดี
ม อือฮึ
ครับ
ทีนี้มันจะมีความเชื่ออีกบอกว่าถ้าจะปลูกต้นขนุนเนี่ยนะคะให้ปลูกในทิศตะวันตกเฉียงใต้จะดีที่สุด
อือฮึ
ครับ
แล้วคนที่
ตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตกเฉียง
ใช่ตะวันตกเฉียงใต้
อืม
ใต้
ต้นขนุนมันอาจจะเกี่ยว เรื่องทิศนี่เกี่ยวกับเรื่องของขนาดของต้นไหม
เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังตอนท้ายอา
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวไว้ก่อน
ก็สรุปไปดี ตะวันตกเฉียงใต้คือจริงๆแล้วเรามองว่า
เออ <clears throat> เดี๋ยวจะดูว่ามีกี่ต้นอา
อ่ะ มีมีหลายต้นมีทุกต้นเลย
เออ
แต่ว่า
จะดูทุกต้นว่าแต่ละต้นวางตรงไหนแล้วจะสรุปทีเดียวอา
มันมีความเชื่ออีกอันหนึ่ง ใครจะปลูกขนุนเนี่ยต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวปลูก
อือฮึ
อืม
แล้วให้ปลูกในวันจันทร์
ครับ
มันคือเรื่องของสิริมงคลนะ
อืม
จะได้ให้มีมีคนมาคอยอุดหนุนจุนเจือและก็จะได้เป็นที่ยกย่องสรรเสริญของคนอื่น
ใช่ใช่
ต้นขนุนเนี่ย
แล้วก็ต้องเริ่มต้นที่หัวหน้าครอบครัว
ต้นขนุน
เพราะถือว่าถ้าพูดถึงฮวงจุ้ยบ้านเนี่ย
ครับ
อือฮึ
หัวหน้าครอบครัวถือว่าเป็นหลักของบ้าน
อืมก็เดี๋ยวไปหาซื้อมาปลูกสักอันหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับเป็นเสาหลัก
ที่บ้านไม่มีเหรอคะขนุน
ต้นขนุนไม่ไม่มี
มีแต่ผีขนุน
<coughs>
<laughs> ดีแล้วที่ไม่ปลูก
มะยมมีแม่บ้านเอาไปปลูกแล้วหน้าบ้านเออแต่ต้นเท่านี้อยู่เออ
<laughs> อ่า แล้วถ้านึกอยากจะปลูกอาจารย์นึกถึงต้นอะไร
คงกว่าจะได้กิน
ที่เป็นสิริมงคลนะ
เออ
ที่มีเกือบทุกบ้านเลยนะ
อาจารย์นึกถึงต้นอะไร อ่า
อืม
ต้นอะไร
มะม่วงอะ
อ่าใช่มะม่วง
บ้ามีเกิดทุกบ้านแถวไหนอะแถวบ้านนอกแถวบ้านคุณนะดิ
ก็แถวบ้านนอกไงมีเกือบทุกบ้าน
เอ อ บ้านในเมืองอย่างพวกเราไม่มีเนาะเออมะม่วงมี
มีมีมี
มี
เหรอ
มีมีมี
มี
มีเหรอที่บ้านมีเหรอ
มีมีมีค่ะมีคือไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงคอนโดนะ
อืม
แต่หมายถึงบ้านของคุณพ่อคุณแม่
เออ อ่
ที่บ้านตะวันก็
มีเขา
า
ยังมีเลยต้น
จะปลูกขนุน
เอามีมีเหรอ
มะม่วง มีน้ำดอกไม้ด้วย
อืม
ข้างบ้านไม่ใช่บ้านตะวันมันก็ติด
อ้าวต้น
อืม
กัน
มันอยู่ข้างบ้านแต่แบบเอ่อปลายมันทั้งหมดอะมันโผล่
เออไปสอยมากินอ่ะเออ
อืมอืม
มาฝั่งนี้ไง
เอออ่ะทำไมปลูกมะม่วงแล้วดียังไง
ร่ำรวย
อ๋อเห
อา
อ่
รอ
ต้องปลูกทิศไหนครับ
า ปลูกทิศใต้
อาใต้อีก
อืม
ต้องใต้เออ
แล้วอาเดี๋ยวสรุปให้ฟัง
เออ
นะเราจะรวย
ก็มันคือกันแดดกันฝนไงพระอาทิตย์มันอ้อมใต้ยังมันก็กันแดดกันฝน
อื้อฮือ
เออ
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นสิ
เออ
พูดถึงมะม่วง
แล้วเขาบอกว่าป้อง
เราเคยมี
อ่ะมีอะไร
ต้นมะม่วง
อยู่กลางบ้านเลย
อ๋อ
อยู่กลางบ้านตอนนี้ล้มหักฟาดปึ้ง
อย่างนี้ก็คือไม่ได้แล้วใช่ไหม
กลางคืนอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ต้นไม้ไม่ควรอยู่กลางบ้าน
เออ
มันไม่ใช่ทิศที่เหมาะสมใช่ไหมอาจารย์
อะไร
เดี๋ยวจะ
ไม่ใช่
มีมั้ง
เจอเจอกรณีแบบนี้อยู่ดีๆมาหักล้มกลางบ้านโค่นปึ้งอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนแรกน่ะ ตอนแรกน่ะดีตอนที่ยังไม่ตาย
อืมอืม
อืม
แต่เขาปล่อยยืนต้นตายจนแบบจนมันล้มเองเงี้ย
ล้มมาตึ้มสองวันก่อนไง
อืมอืม แล้วมะม่วงนี่ยังดีอีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าจะป้องกันคนมารังแกรังควานอะไรแบบประมาณอย่างนี้ได้ด้วย
อาเพราะฉะนั้นต้องไปปลูกกลับแล้ว
มะม่วงมันพ้องตรงไหนอะมะม่วง
อันนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับชื่อแต่เป็นเรื่องความเชื่อ
ไม่ อ๋อเหรอเอออ่ะปลูกมะม่วงโอเค
เรื่องความร่ำรวยนะครับทางทิศใต้นะครับ
ปลูกอะไรอีก
อ่า
มะขามนะครับอันนี้ก็เป็นที่รู้จักนะครับ
อืมเออมะขามมี อ่า
ชื่อก็บอกอยู่แล้วเรื่องของมะขามแสดงถึง
ก็น่าเกรงขาม
อา
น่าเกรง
อืม
น่าเกรงขามนะครับ
ขาม
ปลูกที่ไหนครับอาจารย์
อืม ทิศตะวันตก
อา ตะวันตกอีก
ตะวัน
เพราะว่า
แล้วนะครับ
ตกอีกแล้ว
อัน
ตกอีกใต้
ตะวันตกเฉียง
ตกอีก
นะ
ใต้ตะตะวันตกโอ้โหงี้
แล้ว เออ <clears throat>
เดี๋ยว
หมดเลย
อา
สรุปให้ฟังทีเดียว
เออเออ
ๆป้องกันผีซ้ำด้ามพลอยได้ด้วย
ผีซ้ำด้ำพลอย
อา หมายความว่าไงครับ?
<chuckles> ผีซ้ำด้ามพลอยก็แบบว่าพวกคดีความอะไรทั้งหลายแหล่
เออก็คือทำอะไรผิดพลาดแล้วปั๊บ
ถ้าถ้าเกิดมีคดีความอะไรแบบพวกเนี้ยปุ๊บเนี่ยเนี่ย เขาบอกว่ามะขามเนี่ยพอช่วยได้
อืม เออมะขาม
อืม
อืมทิศใต้
อืมมีอะไรอีก
มีต้นคูน อา รู้จักไหมต้นคูน
ต้น
ต้นราชพฤกษ์
ต้น
คูณ
นะครับ
ราชพฤกษ์ค่ะ
ที่เป็นดอกเหลือง
ราชพฤกษ์
ๆ เป็นพวงครับ
เอ๊ะต้นคูณนี่แบบแถวเหนือนี่เขาเรียกลมแรงอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่รู้อะ อันนี้คนอีสาน
อันนี้ไม่ทราบ
อืม
รู้แต่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการค้ำคูณ
เออช่วงช่วง
ค้ำคูณ
เออ
ครั้ง
ค้ำคูณน่ะ
เป็นไงค้ำคูณ
ค้ำคูณภาษาอีสานก็แบบเหมือนแบบ แปลว่าอะไรอะ
ช่วยเหลือเกื้อหนุนค้ำจุนอะไรอย่างเงี้ย
อาประมาณนั้น
เออ
อืม
ค้ำคูณก็ส่ง
เออ
เป็นเรื่องของ เอ่อ ความเจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้ก็
อืม ๆ
อืม
สีเหลืองผ่องอำไพ
พรุ่งนี้มันจะออกดอกตรงช่วง
ใช่ค่ะ
หน้าแล้ง
สงกรานต์ใช่ไหมเราจำ
ใช่ครับ
อืม
ได้เวลาแบบว่าเขาแห่รถสงกรานต์ก็จะเอาดอกคูณสีเหลืองๆนี่มาแห่กัน
สงกรานต์ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง
ตรง
นิยมปลูกไว้ที่
ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้าน
เอาอีก
อ๋อไม่มีทิศ
ค่ะ
แล้ว
เหนือบ้างเหรอ
เออ
เห็นไหม
ยังไม่มี ไม่มียัง
ไม่มีเหรอ
ยังไม่ปรากฏเลยนะ
อ่ะ
แล้วเขาบอกว่าต้นรา
เดี๋ยวมีต้นอะไรอีก
ต้นราชพฤกษ์เนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้ส่วนของใบเนี่ยไปทำพิธีในการสะเดาะเคราะห์
เป็นยังไงฮะ
อา
เพราะชื่อดีไง
อืม
เรื่องของต้นคูณ ต้นราชพฤกษ์
แล้วเมื่อก่อนแก่น
อืม
ค่ะ
ของมันก็เป็นแบบเอาไปสำหรับอะไรนะ เคี้ยวหมากของผู้เฒ่าผู้แก่แก่นคูน
อ๋อเหรอ
อันนี้ไม่ทันน่ะ
<coughs> เป็นส่วนผสม เป็นส่วนผสม
อันนี้ไม่ทันเรื่องมงเรื่องหมากไม่รู้เรื่องเลย
ก็จะมีมีห
น้ำหมาก
<chuckles>
มาก มีเสี้ยน มีคูน แล้วก็มีพลู
เออ อ๋อ
แล้วก็มีปูนขาว
อ๋อ
ปูนแดง
เออเขาเป็นคนโบราณอย่างแท้จริง <chuckles>
เปล่า ไปนั่งตำให้ยายบ่อยนะครับ
นั่นไง อ้าวต้นอะไรต่อมีอีกไหม
อานั้นประโยชน์เยอะแยะนะครับ
มีเวลาไหม?
นี่ก็จะเป็นต้นกล้วย อา ต้นกล้วยก็รู้จักกัน
อืม
อืม ๆค่ะ
ดีนะครับ จะเป็นกล้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็จะบ่งบอกถึงความ
อืมฮึ
เอ่อ งอกงาม ใช่ไหมครับ ที่แบบออกหน่อ
ไม่แบบ ทำอะไรให้ง่ายๆไม่ใช่กล้วยอ่ะ
ทำอะไรให้ง่ายๆ
ใช่
เออชีวิตแบบ
นี่กล้วยอาทำอะไรให้
ๆใช่
กล้วยๆอะไรเงี้ยปลูก
ง่ายๆอา
ให้เหมือนปอกกล้วยเข้าปาก
กล้วยเออเหมือนปอกกล้วยเออมีกล้วยก็คือแบบจะคิดอะไรจะทำอะไรก็แบบง่ายฉลุยอะไรเงี้ยนะ
อืม <coughs>
มันก็จะ
อืม
เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
รื่นคอ
ให้มันราบรื่น
เอาลื่นคอ
อา
ค่ะ
ปีน
ง่ายกล้วย
ค่ะ
ปั๊บเข้าไปเป็นลูกเลยอย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles> เอาแต่จริงนะกล้วยนี่เป็น เป็นพืช เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มาก
เออ
ครับ
แล้วปลูกไว้ทิศตะวันออกของบ้านจะดี
อ
อ๋อนี่ต้น
อา
า
แรกเลยที่ตะวันออก
เห็นไหมทิศตะวันออก
อันนี้อา ๆ อา ต่อมามีอีกไหม
เออ
มีอีกครับ
อ่าฮะ
ต้นไผ่
ต้นอะไรต้นไผ่
อืม
อืม
ต้นไผ่นี้เป็นยังไงอะ?
ก็เป็นต้นแบบเออ
<chuckles> ต้น
<chuckles> อ๋อต้นไผ่
ต้น
ต้นไผ่
ต่อให้จบต้น
ก็คือต้นไผ่ ต้นหน่อไม้ ต้นไผ่ เออ ถูกแล้ว
เออเอาไว้ปลูกหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยไผ่
เออ ค่ะ
อันนี้ไม่รู้อะมันดียัง
พงศธรอะไรอย่างเงี้ยไหม
ค่ะ
ไงอะครับ?
ต้น ต้นไผ่เนี่ยมันเขาจะบอกว่าเป็นต้นที่รับแสงแดดยามเช้า
อ
อืม
นะ แล้วเวลาที่ปลูกต้นไผ่เราจะไม่ปลูกต้นเดียวใช่ไหมคะมันก็จะปลูกเอาไว้แบบว่าเป็น
ืม อืมอืม
เขาเรียกว่าเป็น เป็นแผงเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าพูดถึงความเชื่อเนี่ยการมีต้นไผ่หรืออะไรอยู่ในบ้านเนี่ยมันหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง
อืม อ
อา
อา
ื
นะคะ
ม
ก็ปลูก ปลูกคู่
เพราะว่าไผ่เนี่ยมันขึ้นง่ายไง แล้วขึ้นแล้วมันก็แตกนู่นแตกนี่แตกนั่น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปอยู่อะไรที่ไหนยังไงเนี่ย
คนจะอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ่อ ต้นไผ่เลยทิศตะวันออก
มันจะมีมีกล้วยกับไผ่แหละนะทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก
อ่าทิศตะวันออก
อืม
เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอ่า
นะคะและสุดท้ายคือต้นวาสนา
อ่าวาสนา
ขอละงานเนี้ย
อืม
อธิษฐาน
เออ
อืม
เลย
ที่เป็นที่เป็นก้านแบบเอ่อแข็งๆขึ้นไปแล้วแตกช่อใบแหลมๆยาวๆลายๆนะ
ค่ะ คนปลูกกันเยอะนะ
อืม
แล้วมีล่าสุดเพื่อนเราส่ง
อันนี้ปลูกง่ายฮะ
Facebook มา
อืม
เราไม่เคยเห็นดอกไม้ต้นวาสนาเลย
เห็นที่บ้านผมออกบ่อย
อืม
เราไม่เคยออกเลยไง
จะเป็นช่อ
อืม
ที่ปลูกมามันไม่เคยออกเลยไงแต่เขาบอ
พวง
อืม
กว่าพอออกมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเป็นสิ่งดีมาก
โชคดี
ใช่มันคือโชคลาภวาสนา
กลิ่นหอมมากครับ
อืม
ใช่ครับ
คือคือคือความโชคดีมาแล้วอธิษฐานไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับ
นะคะ ค่ะ อันนี้ปลูกทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
อืม
ตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
ครับ
อืม
อ่ะ อาจารย์สรุปสิ
อ่ะสรุป
สรุปนะครับเท่าที่เล่ามาทั้งหมดไม้มงคลนะครับแต่ละแต่ละต้นไม้เป็นมงคลทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
อยู่ที่ว่าปลูกทิศไหนอ่า
อืมอืมอืม
อืม
อย่างทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้อันนี้ทำไมเอาต้นไม้เอ่อตระกูลที่ใบหนาอย่างขนุนมะขามมะม่วง
มะขามใบหนาที่ไหนล่ะ
วิรวมกันอ่ะ
ใบเล็ก
เออนั่นแหละ
มันซี่ซี่
แต่แบบมันรวมกันแล้วมันก็เป็นพุ่มหนาๆ
<laughs> เออเอาจ้ะ
อืม
เออ
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
งั้นเป็นเพราะอะไรทำไมต้องเป็นใบหนาแล้วปลูกในทิศนั้น
เพราะบ้านเราอ่ะทิศพวกเนี้ยคือทิศที่ร้อนที่สุดก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันตกอันเนี้ย
อ
อืม
ครับแดดช่วงบ่ายมันืจะร้อนเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างต้นมะม่วงต้นขนุน
มอืม อืมอืม
วางตะวันตกกับตะวันตกเฉียงใต้อย่างเงี้ย
อืม
ก็คือช่วยให้ร่มเงาในช่วงบ่ายให้
ค่ะ
กันแดด
ร่มรื่นกันแดดนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำไมเอ่อกล้วยกับไผ่ถึงวางที่ตะวันออก
ทิศตะวันออกล่ะ เออ ค่ะ
อืม
เพราะช่วงเช้าอยากได้แสงรำไรก็เลยใช้กล้วยที่แบบใบเล่นลมพลิ้วไหวแบบตั้งอยู่ที่ตะวันออกแล้วทรงไม่สูงมาก
อืม
อืม
อ๋อ
เพื่อให้แบบมีแสงแดดผ่านในช่วงแบบประมาณแปดโมงเช้าอะไรเงี้ย
ก็สวยเนาะเออ
แล้วก็สวย
แต่เราว่าตะวันตกกับใต้เนี่ยไม้ยืนต้น
ส่องผ่าน
ๆไม้ยืนต้นด้วย
โอ้ไม่ใช่ใบหนานะเราว่า
อืม
อ่ะไม้ยืนต้นก็ได้อ่ะ
มันเป็นไม้เยอะคือแบบเหมือนมีแก่นมีอะไรอย่างงี้ไงก็คือแบบเหมือนมันให้ร่มเงาใช่ไหม
อืมอืม อืม
จะสังเกตไม้ไม้ไอ้ที่เป็นไม้ยืนต้นอันนี้อันนี้โอเคนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่ทรงใบหนาจะอยู่ที่ตะวันตกเฉียงใต้แต่ไอ้ที่แบบโปร่งหน่อยอย่างมะขามตะวันตกใช่ไหมครับ
อืม
ตะวันตก
จำไม่ได้อ่า
จำไม่ได้
ตะวันตกเฉียงใต
ประมาณนี้อ่า
้
<laughs>
แล้วทำไมไผ่ถึงอยู่ที่ตะวันออกเนื่องจาก
อืม
แต่ไผ่จำได้ว่าตะวันออกเออ
ไผ่โปร่งเพราะจะให้แสงรำไรตอนเช้านะครับไม่ร้อน
ค่ะ
อืม
เกินไปนะครับ
กล้วยเนี่ยตะวันออกอืม
อืมแล้วก็ทำไมเอ่อสุดท้ายต้นวาสนาถึงอยู่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือเพราะหน้าหนาวเขาจะออกดอก
อืม อ
แล้วจะมีกลิ่นหือมของดอกเขาโชยมา
ม
อืม
ตามทิศทางลม
อืม อ๋อ
เข้าใน
อืม
มิน่าบ้านเราไม่ออกสักที
บ้าน จะได้หอมอบอวนอย่างนั้น
ตั้งผิดทิศนี่เอง
อืม
อืม
นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปกลับไปปรับทิศของต้นวาสนา
อ่า
อืม
น่าจะได้มีวาสนาดี
ใช่เพราะกลิ่นเขาจะตลบอบอวนอยู่ข้างในทำให้รู้สึก
เหรอ
ไม่มีต้นกันเก่าต้นกันเก่าอยู่กลางบ้านเราเลยร้อยกว่าปีอ่ะต้นเบิ่มเลย
สดชื่น มี
ค่ะ แต่ต้นกันเกลาเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นต้นที่มีชื่อ มีชื่อที่จะพ่วงไปกับสิริมงคลไง
เออคนไม่ค่อยรู้จักมันเป็น
ใช่
ว่าจริงๆเป็นยา
อันนี้เป็นยานะตั้งแต่ราก
อืม
เออ
จนจน
จนดอก
ดอกจนผลเลยครับ
อืม
ค่ะ
เป็นยาทุกส่วนนะครับ
ค่ะ
เออ
สำหรับต้นกันเกลา
แต่ความนิยมอาจจะน้อยถ้าเทียบกับต้นต่างๆที่เราพูด
น้อย
เอ๊ะเขาบอ
ถึงกันมา
ซึ่งมันเป็น
กว่าอย่างนี้มันมีต้นไม้บางประเภทเนี่ยงูไม่ชอบคือต้นอะไรต้นไผ่ไหม
แล้ว
อืม
หรือต้นกล้วย
น่าจะต้น ไม่แน่ใจอะผมว่าต้นกล้วยนะงูไม่ค่อยขึ้น
ต้น คือมันเหมือน เหรอ เพราะอะไรอ่ะ
มันลื่น
เหรอ
เออ
<laughs>
<chuckles> จริงต้นไผ่ยังพอเห็นนะแต่กล้วยไม่ค่อยเห็นค่ะไอ้งูอยู่ยอดกล้วยไม่ค่อยมีอะ
<laughs> อ๋อมันอาจจะแบบใบมันอาจจะล้มหักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ามันอาจจะลื่นมันจับไม่อยู่นะครับ
อืมแต่ต้นไม้ที่เขาไม่ค่อยปลูกในบ้าน
อืมๆ
ก็คือพวกต้นโพต้นไทรอันนี้ก็อาจจะมีเหตุผลนะ
อืม เพราะว่าเป็นรากใหญ่ใช่ไหมคะ?
หรือว่ามันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า
อา
อ่า
ใช่
พุทธ
ใช่ครับ
ศาสนสถานอะไรเงี้ยอืม
ค่ะแต่ก็มีได้ยินความเชื่อมาอีกอันหนึ่ง ก็คือว่ารากของต้นลักษณะดังกล่าวเนี่ยเป็นรากที่ใหญ่แข็ง
อืม
เป็นแนวแผ่
แรง ใช่ แล้วก็เป็นแนวแผ่ไป ทีนี้เขาก็กลัว
ไปทำลาย
กลัวว่ามันจะไปแบบว่า
ทำลายโครงสร้างของบ้าน
เอ่อ ทำลายโครงสร้างของบ้าน แล้วเดี๋ยวบ้านจะทรุด
ใช่ครับ
อืม
บ้านจะอะไรประมาณแบบนี้ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่แบบว่า
ก็ ก็
อืมไม่อยากจะมีไว้ในบ้าน
มีส่วนนะ
อย่างเงี้ย
เออแต่นี่ผมเลี่ยงไม่ได้ไง
นะคะ อืม
ที่บ้านแบบต้นโพต้นไทรต้นใหญ่ๆนี่คือมีครบเลยอะ
อืม
รากเลิกย้อยออกมาอย่างเงี้ย
ซึ่งจริง ๆดีนะ
เออมันก็ดูร่มเย็นดีอะ
ก็ถือว่าเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ร่มโพร่มไทรอืม
เออใครมาอยู่บ้านหลังนี้ก็จะร่มเย็น เด็ก ๆ ก็ชอบไปวิ่งกันอะนะ เหมือนเป็นสนามเด็กเล่น
เออ
อะไรกันประมาณนั้น
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นะคะค่ะ
เออ
ก็เป็นเอ่อเนื้อหาสาระดีๆเนาะเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ให้
ครับ
อืม
ถูกทิศไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ชนิดไหนนะครับต้นประดู่ต้นอะไรก็แล้วแต่ที่แบบ
อืม
มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็ปลูกเสริมนะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเป็นสิริมงคลทั้งนั้นปลูกเถอะนะครับอย่าไปตัดทิ้งนะครับ
อืม ใช่ไหมบางที
ค่ะ
ใช่ครับ
แบบโอ้ต้นใหญ่เลยแล้วแบบ
อืม
เสียดายพอถึงวันจะสร้างบ้านปั๊บถาง
นี่มีเวลาอีกนิดหน่อยไหมเนี่ย
ตัด นี้
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ?
เออ พ่อผมจะทำไอ้ไอ้ปั๊มน้ำมันอ่ะผมอุตส่าห์ไปแบบวางแผนปลูกต้นไม้ไว้พอ
อืม
อืม
ถึงเวลาแบบออกมาตัดต้นไม้ผมทิ้งหมดเลย
อืม
อืม
น้อยใจ
อ่า
อ๋อนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะเล่าในเวลาที่เหลืออยู่นะ
เออเออ
โอ้
คือจริงๆแล้ว
น่าสงสาร
ทำไม เออ
ผมปลูกมาห้าปีอ่ะแบบต้นฉำฉาใหญ่แบบ
<chuckles> แต่เราเข้าใจความรู้สึกนะเราเคยร้องไห้อะ
กำลังโตแล้วอ่ะเออ
อืมอืม
เพราะว่า เอ่อ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ย
อือฮึ
โดนตัดทั้ง แต่มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของของเราไง
ของเราอืม
เราก็ทำอะไรไม่ได้ อย่างเงี้ย
อืม
ก็จะแบบ อุ๊ย วันที่โดนตัดก็จะร้องไห้ ก็เข้าใจความรู้สึกอาจารย์โทนี่
นี่คุยกันมาอย่างดิบดีเลยนะ
อืม
อืม
แบบห้าปีบอกว่าพ่อปลูกต้นไม้ไว้รอห้ามตัดนะอืมอืมไม่ตัดแต่พอแบบเอ่อถึงเวลาตัดโชะถามว่าทำไมตัดอ่ะอ๋อ
อืม
เอ่อมีหมอมาบอกว่ามันบังฮวงจุ้ย ไม่รู้จะน้อยใจดีไหมโอเค
<laughs> เอาเถอะ
อืม
นะ ก็ถือว่า
อ่ะอ่ะ
จริงๆก็รักกันไว้นะครับก็คือเรื่องของรักไม่ได้บอกว่ารักกันรักกันไว้เถิดไม่ใช่นะครับก็คืออยากจะให้รักต้นไม้กันเยอะๆนะเพราะว่าทุกวันนี้ป่าแล้วก็เริ่มหมดไปนะครับก็ความเป็นเมืองก็เข้ามาแทนที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่กับธรรมชาติมาตั้งแต่
ผู้ใหญ่ ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ อืม ๆ
อดีตนะและปัจจุบันถ้าเราสานต่อความเป็นธรรมชาติให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ได้สัมผัสกับธรรมชาตินะครับต้นไม้ก็คือส่วนหนึ่งช่วยนอกจากจะให้ร่มเงาแล้วก็ยังช่วยกล่อมเกลาจิตใจนะครับแล้วก็
ค่ะ อือๆ
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันทำให้เราแบบเหมือน
เรามีความสุขนะ มันมัน
ที่ได้อยู่ใกล้ๆกับธรรมชาติเนาะ
ใช่ ๆ แล้วมันก็จะได้ความร่มเย็นด้วยนะคะ
อืม
ใช่ครับ
ที่สำคัญเราก็จะได้ออกซิเจนด้วยใช่ไหม
อืมลดพลังงานด้วยการใช้พลังงานบางทีไม่ต้องเปิด
นะคะ
โลกร้อนด้วยนะครับตอนนี้แบบโลกจะละลายหมดอยู่แล้วนะครับ
แอร์ตลอดใช่
อืม
ยิ่งช่วยกันตัดนะครับโลกก็จะร้อนเร็วขึ้นนะฮะ
อืม ร้อนหรือว่าหนาวนะช่วงเนี้ย
โอ้โห
โอ้ตื่นเช้ามาหนาวอ่ะ
ก็นี่แหละมันอากาศแปรปรวนไงกรุงเทพหนาวนาน
เออเอ๊ะแต่วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะ
หนาวหนาว
วันนี้ยังหนาวอยู่เหรอ
ตอนนี้
เนี่ยเอาผ้าห่มมาเนี่ย
อุณ อุณหภูมิเริ่มจะลงแล้ว
อ่าลงอีก
อ๋อเหรอ
ยกเว้นในห้องนี้
อ๋อ
ที่ขึ้นอยู่ตลอดเวลา
เออ
<laughs> เย็นมากค่ะ
โอเค
นะคะ อา หมดเวลาแล้วนะคะ
ก็ดูแลสุขภาพนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวยังไงมีเสื้อกันหนาวอะไรก็หามาใส่กันเนาะ
ค่ะ อืม อืม
ก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันครับวันนี้เราสามคนนะครับอาจารย์ไก่ผมแล้วก็อาจารย์โทนี่คงต้องลาไปก่อนพบกับเราได้ทุกวันจันทร์เอ้ยทุกวันเสาร์
ค่ะ ทุก
ทุกวัน
เก้าโมง
วันเสาร์เก้าโมง
เสาร์เก้าโมง
เช้า
เช้านะ
เช้า
ทาง
คะ
ทาง
Wisdom ที วี ครับวันนี้รายการ At Home ทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ